สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ วันนี้นะคะข้าวมันไก่หน้ามอก็กำลังจะไปเปิดร้านข้าวมันไก่นะคะ เอ่อด้านหลังนั้นก็จะเป็น ถนนใหญ่เส้นพหลโยธินนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอพัก อยู่คอนโด ฝั่งตรงข้ามกับมหาลัยมกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็จะออกไปเปิดร้านข้าวมันไก่ เนื่องจากว่า อ่าลูกน้องไม่อยู่แล้วนะคะ นี่คือแบบเหตุผล ในการจ้างลูกน้องนะคะ คือเวลาเราจ้างเขามาบางทีเขานึกอยากจะมาก็มา เขาอยากจะหยุดก็หยุด บางครั้งหยุดไม่บอกเรานะคะ ก็ เราก็ต้อง ทำใจนะคะในการจ้างลูกจ้างมาช่วยงานเราแต่ละครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกจ้างก็ไม่มา เราก็ต้องลงมาเปิดร้านข้าวมันไก่เองนะคะ ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่เราต้องทำเองให้ได้นะคะ พอเราไม่มีลูกน้องเราก็ต้องทำเองได้ อย่าหวังพึ่งแต่ลูกน้องอย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นข้าวมันไก่หน้ามอในวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้ไม่มีลูกน้อง ลูกน้องออกข้าวมันไก่หน้ามอก็ต้อง ไปเปิดร้านเองนะคะ ซึ่งครัวบ้านแม่ อ่า ที่เราทำอาหารออนไลน์นะคะทำกับข้าวทำอาหารตามสั่งส่งตามตึกวันนี้เราก็ต้องหยุดไปก่อนเพราะเราไม่มีคนช่วยนะคะ วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามออยู่ร้านข้าวมันไก่นะคะ